สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนตามคนนี้ที่เขาได้ขอเราไว้เลยนะคะ เขาบอกว่าสอน สร้างบ้านเสร็จแล้วก็เซฟเป็น ID ให้หน่อยก็คือเราสงสารเขามากเลยนะแบบว่าเขาสร้างร้านชานมไข่มุกตามเราใช่ไหมและหลังจากนั้นอ่ะพอเขาออกจากเกมแล้วก็เข้าใหม่เนี่ยก็หายไปเลย เราเคยเป็นนะคะใบหยกเนี่ยเราเคยเป็นแล้วก็แบบเฮ้ยจะทำไงดีเราก็ไปดูคนอื่นมาแล้วเราก็เข้าใจเลยนะคะ อันนี้นะคะเราจะมาสอนสร้างบ้านทุกคนน่าจะเคยเห็นแบบว่ามีคนสร้างบ้านใช่ไหมพอเขาสร้างบ้านเสร็จใช่ไหมเขาก็เซฟเป็น ID ไม่ใช่บ้านอย่างเดียวนะคะ สามารถเป็นร้านขายของสร้างเป็นบ้านสร้างเป็นรถสร้างเป็นเมืองสร้างเป็นถนนสร้างเป็นทะเลสร้างเป็นสระว่ายน้ำโอ้ยสร้างได้ทุกอย่างเลยค่ะที่ทุกคนอยากจะได้ โอเค กดไปที่คำว่าเมนูกด Item Edit Item ข้างล่าง Prop แล้วก็กดตรงที่อันที่ 5 นะคะ เพราะว่าทุกคนจะสร้างอะไรก็ได้นะคะ สร้างบ้านก็ได้ สร้างรถก็ได้ สร้างอะไรก็ได้นะคะ อันที่ 5 ก็คือเราจะสร้างประมาณนี้ แล้วก็ขอกดไปก่อนนะคะ อันนี้เราอาจจะไม่ได้สอนนะ เพราะว่าสอนในคลิปนี้คงไม่ได้ เพราะเราจะมาสอนอย่างเดียวนะ นั่นก็คือสอนเซฟเป็น ID นะคะ ว่ามันทำอย่างไร เราขออนุญาตสร้างบ้านก่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถสร้างแบบ ทุกคนก็ดูเราสร้างบ้านไปก่อนนะคะ อันนี้คือเราใช้แค่ 8 อย่างนะคะ เราไม่ได้ใช้เยอะมากนะ 8 อย่างก็คือไม่เยอะหรอก เราไม่ได้ตกแต่งข้างในไง แล้วมันก็เป็นแค่บ้านชั้นเดียวเนาะ เพราะอันนี้เราทำเป็นตัวอย่างไงว่า อย่างเช่นเราแบบสร้างบ้านเสร็จ แล้วเราอ่ะจะเซฟเป็น ID สามารถให้คนอื่นแบบว่าเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยนะคะ เหมือนที่เราได้ทำไปเลย คือวิธีเนี่ยเราไม่ได้ดูจากใครนะ เราทำเองนะทุกคนแบบตอนนั้นเรากดไปมั่วๆไง แล้วมันก็ได้ แล้วเราก็ลองเอาโทรศัพท์ของอีกเครื่องนึงใช่ไหม ลองมาเข้าเกมแล้วเราก็เอา ID ของเราที่เราได้สร้างไว้อะสรุปว่ามันก็ดูได้นะคะ ทุกคน คือมันเป็นอะไรที่ดีมาก คือแบบเขาจะได้มาแบบเขาจะได้รู้ไงว่าเราสร้างบ้านแบบสร้างบ้านสวยนะ ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะทำละครได้แบบแบ่งปันกันไปนะ ชาวเกมซากุระก็แบ่งปันกันนะคะ สร้างไปสร้างไปนะคะ เราก็สร้างไปก็ไม่ได้สร้างเก่งอะไรมากนะคะ เราก็แค่แบบ กดว่ามันต้องอยู่ตรงไหน อะไรประมาณนี้ 3 ทุ่มเลยนะคะ เราอัดคลิป 3 ทุ่ม แต่ว่าเราก็อาจจะลงตอนเช้าก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนสีก่อนนะคะ เราจะพยายามให้รีบๆสร้างนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะได้อันนี้ คือเราจะพูดอะไรต่อดี มันไม่มีอะไรพูดแล้วเนี่ย คือเราสร้างบ้านแบบมันไม่มีอะไรพูดแล้ว เดี๋ยวเราจะตั้งประตูไว้แถวๆตรงกลางดีกว่า แล้วก็จะมีกำแพงนู่นนี่นั่นมา อันนี้ไว้ อุ้ย ประตูตีหน้าเลย คำว่าประตูตีหน้าเนี่ยนึกถึงพี่ปอนะ พี่ปอไปเที่ยวบ้านใครนะ แล้วก็โดนประตูตีหน้า <laughs> ปัญหานี่ก็คือปัญหาประตูตีหน้ามันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ มันเป็นแบบเรื่องใหญ่มาก <laughs> ฮ่าไม่ใช่แหละ ก็คือมันจะเป็นการที่เราจะเข้าบ้านแบบยากอยู่นะ เวลาแบบมันจะคล้ายๆติดบั๊กนะคะ ทุกคนแบบเมื่อไหร่จะได้เข้าบ้านเนี่ยประมาณนี้ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ ถ้าสมมติเราหยุดพูดแบบนี้ หยุดพูดอะเราก็ไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นปัญหาหรอกนะคะ ก็คือ เราเงียบๆเฉยๆนะ เพราะว่าแบบเรากำลังหาว่าเราจะพูดเรื่องอะไรดีอะไรประมาณนี้ คือแบบว่ามันจะต้องแบบมีการหยุดพักไง ไม่ใช่แบบว่าคุยอย่างต่อเนื่อง คือเราก็แบบว่าโอ้เหนื่อยมาก คือตอนนี้คอแห้ง เหมือนจะเสียงแหบนั่นเนี่ย ต่อไปนะคะ เราจะสร้างหลังคา เดี๋ยวเราจะเอาจากอันนี้แล้วก็ copy ดีกว่า แบบนี้ เสียงนกเสียงอะไรมาเต็มเลย คือบ้านเราอะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงนก แมวเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะเลี้ยงหรอกนะคะ แมวก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะเป็นแมวเนี่ยแหละ แล้วมันก็มาบ้านเราพอมากินเสร็จใช่ไหมมันมากินอาหาร พอแม่เราให้อาหารมันเสร็จใช่ไหมล่ะ มันก็จะกลับบ้านไปไหนก็ไม่รู้ มันก็เป็นธรรมชาติของแมวที่มันจะเดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างนี้แหละ ที่จริงเรามีแมวนะคะ แต่แมวตัวนั้นน่าสงสารมากนะคะ คือแมวตัวนั้นมันหางขาดมันไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้นะทุกคน มันเป็นแมวของเราเนี่ยแหละ เราอยากรู้จริงๆว่าใครทำมัน มันน่าสงสารมาก แล้วมันเป็นแมวที่แบบว่าตัวอ้วนกลมน่ารักมากเลย คือมันเป็นแมวที่เราชอบมากที่สุดนะคะ เพราะมันน่ารัก เพราะว่าเราไม่ชอบแมวที่มันจะมีขนหลายๆสีนะ เพราะว่าเราชอบแมวที่มีขนสีแบบเหลืองๆอะ แมวแบบ แมวไทยๆนี่แหละ ทุกคนบอกมากันหน่อยนะคะ ว่าทุกคนเลี้ยงอะไรบ้างในบ้านน่ะ เราเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงอยู่3อย่าง แต่ก็มีจิ้งจก มีตุ๊กแก มีนกมาปนกับบ้านเราเนี่ยแหละ เพราะมันเป็นธรรมชาติไง มันอยู่ตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นที่ต้องเลี้ยงมันก็มาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเลี้ยงอะไรกันบ้างคะ แมวอะทุกคนเลี้ยงแมวไหมเลี้ยงหมาไหมเลี้ยงอะไรบ้าง คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะคะ ว่าทุกคนเลี้ยงอะไรบ้าง บอกชื่อแมว ทุกคนอย่างเช่นทุกคนเลี้ยงแมว ทุกคนก็คอมเมนต์มากันหน่อยนะคะ ว่าหนูเลี้ยงแมวกับเลี้ยงหมาอะไรอย่างนี้ แล้วทุกคนแล้วก็กดมาที่ตรงนี้ นี่กดตรงนี้นะคะ จนกว่าถ้ามันเป็นคำว่า นี่กดตรงนี้จนกว่ามันจะเป็น3ขีดแบบนี้นะคะ ถ้าได้3ขีดแบบนี้แล้วเราก็คือเสร็จเลยนะ แต่ถ้ามันเป็นคำว่าราวตากผ้าคำว่าร้านชานมไข่มุกร้านอะไรต่างๆ เนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปกดนะ ต้องกดจนกว่าจะเห็น3ขีดแบบนี้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเซฟบ้านเนี่ย ก็จะรู้ว่ากดครั้งเดียวก็จะได้3ขีดแบบนี้เลยนะคะ โอเคหลังจากนั้นก็กดคำว่าเซฟกดคำว่าเซฟเซฟ safety safety ไม่ใช่ safety สิ save แบบมันบางคนก็จะเป็น save 37 save 31นะ ของเราก็จะเป็น save 37นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่าบ้านอะไรดี บ้านคนสวยไหมบ้านคนสวย ทุกคนบางคนก็จะเป็น save 25 save 16 save 1 save 2 save 3นะคะ ของเรามันก็ไม่เหมือนกันนะ อุ๊ย มีการแจ้งเตือน โอเค แล้วหลังจากนั้นก็กดตกลงตรง save สิ กดคำว่า save ตรงนี้นะคะ พอเราเขียนเสร็จ แล้วเราก็กดมาที่ตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้เลยเลข37เนี่ย สีขาวๆอ่ะ กดเข้าไป แล้วเราก็กดตรงนี้ข้างบน แล้วมันก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกศรโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะ แต่อันเนี้ยจะเป็นอันนี้ก็คือการเซฟเฉยๆ แต่ถ้าใครอยากจะเซฟให้เป็นเลขเลยอะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ กดตรงนี้ค่ะข้างล่าง โอเค กดตรงนี้นะคะ ข้างล่างเลยสีขาวๆเนี่ย ถ้าเราเลือกราวตากผ้าเราก็จะได้ราวตากผ้า ถ้าเราเลือกบ้านคนสวยเราก็จะได้บ้านคนสวยนะคะ แล้วเราก็ถ้าเราติ๊กข้างบนตรงนี้ ก็แสดงว่าคนที่มาดูบ้านเราเนี่ย เขาจะสามารถมาขยับของบ้านเรา แต่ถ้าเขามาติ๊กข้างล่างอันที่สองเนี่ย เขาจะมาตกแต่งบ้านเราเพิ่มเติมได้ แต่แป้งจะกดทั้งสองอย่างเลยเผื่อแบบว่าอันแรกอะบ้านเราเบี้ยวใช่ไหมถ้าเรากดอันแรกอะบ้านเราเบี้ยวเขาก็จะมาขยับให้เรา ขยับให้มันตรงเป๊ะๆแต่ถ้าเราติ๊กอันที่สองเนี่ยเขาจะมาตกแต่งเพิ่มต้นไม้เพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นแป้งเนี่ยแป้งจะติ๊กทั้งสองอันเลยนะคะแล้วจากนั้นข้างล่างเนี่ยทุกคนต้องติ๊กนะ ถ้าทุกคนไม่ติ๊กมันจะไม่เซฟให้นะเพราะแบบคุณยินยอมคุณตกลงแล้วใช่ไหมที่จะเอาแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ติ๊กลงไปนะคะ ด้านล่างถ้าทุกคนไม่ติ๊กบ้านของทุกคนจะไม่สำเร็จนะ บ้านของทุกคนจะไม่สำเร็จที่จะเป็น ID กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าเซฟสีขาวตรงนี้ค่ะ นี่แล้วเราก็จะได้เลข ID นะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ ถ้าใครอยากจะให้แบบขี้เกียจจดก็กดคำว่า copy ตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็ตัวเลขนี้ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเครื่องเราได้เลย กดกากบาทค่ะ เดี๋ยวเราอ่ะจะลองเข้าเกมใหม่อีกรอบนึงนะ แล้วเราจะมาลองมาเซฟอีกรอบกัน โอเค ตอนนี้ก็แบบ5 ทุ่มนะ เอ้ยไม่ใช่สิ5 โมงเย็นของในเกมซากุระเมื่อกี้1 ทุ่มอยู่เลย กดเมนู กดตรงนี้ กด item กด prop กดตรงนี้ค่ะคำว่าไอ้ตรงเนี้ยเพื่อที่จะไปเที่ยวบ้านคนอื่นได้นะคะ เนี่ยแต่ถ้าใครอยากจะแบบว่าขี้เกียจเป็นเลขเนี่ยทุกคนก็กดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมบ้านที่เราบ้านคนสวยแล้วก็โผล่ขึ้นมาเลย แต่ว่าเราจะเอาเป็น ID ก่อนนะคะ กดตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็พิมพ์เลขที่เราได้มาเมื่อกี้เราได้ Copy เข้าไปแล้วนะคะ แน่ กดโอเคข้างล่าง นี่แล้วก็กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดเลยค่ะ นี่แล้วมันก็จะโผล่ลูกศรสีแดงขึ้นมาก็คือว่าให้เราบินไปก็ได้ เดินไปก็ได้ ถ้าเรายิ่งเข้าไปใกล้ๆมันเมื่อไหร่นะคะ เลขมันก็จะลดลง 300 299 298 ลดไปเรื่อยๆ ลดไปเรื่อยๆ บางทีก็จะลดข้ามไปเยอะเลยนะ อย่างเช่น 300 ปุ๊บ ลดไป 280 เลย แบบมันก็จะลดไวๆนะคะ ถ้าเราบินไปไวๆหรืออะไรเงี้ย นี่เห็นไหมคะทุกคนบ้านเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เข้าไปเยี่ยมชมกันได้เลยนะ ฮ่าฮ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ยังไม่จบดีกว่า นี่นะคะคือ ID ของบ้านเรา ทุกคนเข้ามาตกแต่งกันหน่อยนะ เข้ามาตกแต่ง เราอยากจะเห็นว่าใครตกแต่งได้บ้างอาจจะสวยก็ได้ ตกแต่งแล้วก็อัดหน้าจอแล้วก็ลง YouTube มาให้แป้งดูหน่อยนะคะ แป้งจะเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็แป้งจะมาคัดเลือกนะคะ ว่าของใครสวยกว่ากันเราจะมาคัดเลือกนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากจะให้เราสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มากันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ